แหวนแต่งงานเหรอคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีใครมาแจ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเช็คกับพนักงานหลาย ๆ ฝ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทริปนี้ต้องอิ่มบุญมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะคุณบัว เชื่อเอม
แม่
ชิบหายละ
เพนดิ ไป อุ้ย จะหยุดทำไมเนี่ย ไปต่อเลยไป
มึง กูรู้ละ กูจะแกล้งขาหัก พอนะบัวเดินผ่านมา มึงผลักกูตกบันไดเลยนะ
ไอ้เหมย มึงเลอะเทอะ มานั่งดีๆตรงนี้มา
ไม่
มึง กูตัดสินใจละ กูจะไปสารภาพกับพ่อแม่
ฮะ มึงเอาจริงดิ
อืม จับมือพี่ไว้แน่นๆก็พอนะ อืม
เดี๋ยว จะไปตอนนี้จริงดิ มึงคิดดีๆก่อนดิ
มันไม่มีเวลาแล้ว ยิ่งช้ามันก็ยิ่งเละ ถ้าบอกตอนนี้อาจจะยกเลิกทันก็ได้นะเว้ย
อืม ก็จริง งั้นมึงไปเถอะ กูเชื่อว่าทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดี
อืม ไป